น้อยหนึ่งเลยจ้ะ เนาะ
สาวยโสธรใจมอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเที่ยวได้พี่กาย งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแพง แงนเบิ่งองค์นาคองค์ขันคา แต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแก่น เด้ใจพังพา ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกพรำพื้น น้องนี่ยืนสะอื้นจนจิตจืดหนาวคักแท้น้อง บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆ ตัวน้องมาดอก บ่รู้ตัวน้องบ่ เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลอ เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเส้นอยู่ขึ้นบั้งไฟแสน น้องนี่ยืนของแงน แนมเบิ่งแผนพื้นก้อนที่ฟ้า มันเสือบ่ได้ สาธุสายศวาจา สั่นไปหน้าทางหน้า มาบอกสัญญาให้เฮาเถิดนา เสียงดังต่ำ ดังต่ำ ดังต่ำ ละว่าดังต่ำ อีมาลุงมาฟังคนวิ่งสนั่น เสียงต่ำต่ำ อีมาลุงมาฟังคนวิ่งสนั่น คุ้มพยาเคยแตกอยู่หัดกระยานสันหลาย คือจึงอายจึงใส่กำใจ เจ็บหลายนั่นละคักลงมาแล้วพี่ชายลืมน้อง เพื่อนน้องกับเขาบอกของเพื่อนพ่อกระเทินจะเบาในน้ำเศร้าห่วงหา เฮ็ดบั้งไฟแสนตั้งท่า สาม สอง หนึ่ง ไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปน้ำนอง แต่ละลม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 ที่ฟ้าดังมาทงทอง แต่ละลอยลอยไปตกใจใหญ่หลุดลง เสียงหลายเที่ยวเอาเที่ยวจมลงอารมณ์ บ่ส องคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวยโสยืนหัวยืนหอ เห็นพี่น้องสกาวก็เทิน ใจสะเทือนบ่มีมุมมวน ลมพัดทวนแน่ใจอีนาง พักห่างๆกลางสวนแทน บ่เห็นกันหัวน้องคนเก่าใจเหงาหักเขามันห่วงใจเหงาหักเขามันหวนให้ใจน้ำทวนไหลเลื่อนไหลลอนไหลเข้าน้ำมันสีของน้องของน้องไอ้ของน้องของน้องจะลงห้องไม่สุดเสียงอยากลงเสียงหัวใจของน้องผูกเสทอว่างไฟเส้นสุดให้ไปสูดหัวใจของไอ้แล้วหัวใจชายนั้นช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ ขอบพระคุณค่ะ
เป็นการ check sound นะครับน้องอุ๋งอิงพี่น้องหน้าสดสดหน้าเน่งนั่นสิเลยน้องสิเลย วันนี้นำของมาฝากพี่ฝากน้องนำนะครับวันนี้มีจำหน่ายด้วยนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพรอิงออนอาบสะบัด สะอาดตัวสบายกายนะครับหน้า เนียนผิวขาวใส ต้องสบู่สมุนไพร
อิงออน
สวยจริงต้อง
อิงออน
มือนี่ซอยกันขายในแม่น้องเฮอที่บูธงานของเรานะครับวันนี้ปกติแล้วก้อนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 38-40 บาทนะครับร้านสะดวกซื้อทั่วไปวันนี้มีจำหน่ายราคาพิเศษเพียง3ก้อนราคา
100 บาท
105 บาท
105
เป็น105 บาทวันนี้นะครับถูกซื้อใครอยากได้ยกมือเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาท่านนะครับเห็นว่านั่นนะครับเป็นก้อนที่เป็นสบู่ที่หอมนะครับเป็นสบู่สมุนไพรมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทำจากมะละกอ จาก น้ำมันรวงข้าว นมแพะมาเบาเองซะมาเอาเองซะมอนเองมา เจ้าของมุ่นแน่นก็ค่อยเนาะนะครับก้อนใหญ่ๆปกติซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจำหน่ายขายก้อนละ30กว่าบาทถึง40 บาทนะครับแต่วันนี้3ก้อนในราคา105 บาทมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยแต่ที่ถือในมือเป็นการทดลองใช้
แจกฟรี
สบายดีพี่น้องทั้งสปป อยู่แก่ใดแน่สบายดีสบายดีมาฮอดกันแต่พูดลุงหญิงแต่ลุงหญิงมาเพราะท่านได้จอดรถกูนะแต่เหมือนเสาอุ้งหญิงมาถึงนี่กี่โมงลูก
สบายดี วังคำนี่จ้ะ
โอ้ยอุ่นลงห่านมาหาพี่หาน้องเลยแจกฟรีตอนนี้มาหมอนอิงมาช่วยกันเรา จำนวนจำกัดนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดจะได้จังสิได้บรรจุคนเราวันที่ขึ้นหน่อยแต่เอาวันนี้มีมาแจกทั้งหมด400ก้อนนะครับ400ก้อน สิมาถือหัวลูกกี่เหรอเอาขออนุญาตนะครับพี่น้องครับมันแข็งเตือบอยู่เนี่ยพ้นเอาเด้อเอาพ้นเอาครับพ้นเอาครับพ้นเอา พ้นเอานะครับพ้นเอา ขออนุญาตนะครับหรือท่านอยากได้นะครับไปที่ยกมือได้เลยนะครับยกมือได้เลยเราจะเดินมาหาท่านก่อนหอมๆตอนนี้เป็นการทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวแจกเสร็จก่อนเรามีของที่จะมาแจกให้อยู่ โอ้
เบิดแล้ว
เหลือแต่ฮะ เหลือแต่ถุง
เอาว่าจ้ะ
เกลือ เอาว่าจ้ะแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เราจะมาแจกวันนี้มาแจกเป็นพิเศษเลยผู้ชายที่รูปหล่อที่สุดในวง
เป็นไงฮะเป็นไงเจอคนรูปหล่อแล้วพูดไม่ได้จริง
เอาทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว
ว้าว ว้าวว้าวว้าว สวัสดีน้องๆ
น้องแม่ที่ข้างล่างเนี่ยแกก็พอมึงอีกคนน่ะ
สบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายเขาจะมาดูมึงเหรอ
ถ้าสบายดีขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ว้าวว้าว ขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ว้าว ขอเสียงหน่อยไอ้สัส
มึงก็เก็บไว้จังหน่อยแน่ในแขวมึงอะนะ
มึงว่ามึงไม่เขียว
เอาบ่มีแขวติยิ้มแบบอายุ18ปี
18 ปี
18 ปียิ้มให้สาวๆอุ้ยสายตาเนี่ย
ยิ้มเห็นแขวเนี่ยจ้ะ
โอ้ย พระธิดาเอ้ยบ่มีแขวจ้า
อุ้ยพระธิดาไป
อย่าเฮ้ยอย่ากัดลูกกูนะเฮ้ย
เฮ้ย
อย่ากัดนะอย่ากัดองค์หญิงนะ
กัดกันไหนหักแขวแล้วเนี่ย
ยิ้มแอบแบบยิ้มแบบอายุวัยกลางคนประมาณสัก45
45
ครับ ยิ้มแบบอายุ70อ่ะ
70
อุ้งอิงอยากให้พ่อเก๋ยิ้มแบบอายุเท่าไหร่
ลอยจ้ะ
มันว่ากล่าวว่าต้องพอเป็นผู้ว่า
ไอ้หมาชั่วหมาชั่วตะลุมปันเนาะนี่
เอาหัวเสียกัน
ว่าหัวเสียแต่มันบ่กล้าว่าเนาะมันบ่กล้าว่าปฏิดาเนาะมันต้องพอเป็นผู้เอา
เออ
ยิ้มแบบอายุ120 ปี
นี่บอกพอไม่ยิ้มโลดว่า มันจบ
เอาเพิ่นขึ้นมาหลายแท้
บ่มาสิไปใส่หัวหน้าปูสาที่นี่งับนี่สามเทื่อแล้วเด้นี่
ฮะ